วิธีการใช้เว็บไซต์ spatial.io ขั้นตอนแรกให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ spatial.io ลงในแถบค้นหาของเบราว์เซอร์หรือสามารถกดที่ลิงก์เพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้โดยตรง เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วผู้ใช้งานสามารถเข้าสู่ระบบได้ผ่านบัญชี Google Apple ID หรืออีเมลที่ลงทะเบียนไว้ หลังจากเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วผู้ใช้สามารถเริ่มต้นสร้างตัวละครใน spatial.io ได้ทันทีเพื่อใช้งานภายในแพลตฟอร์ม ยินดีต้อนรับสู่โลกเสมือนจริงของวิสาหกิจชุมชน Huai Yang ขณะนี้ทุกท่านอยู่บริเวณหน้าบ้านชุมชน ซึ่งมีป้ายบอกทางทั้งด้านซ้ายและขวาเราจะเริ่มต้นจากทางด้านซ้ายกันก่อนที่นี่เป็นโซนแนะนำชุมชน Huai Yang ทุกท่านสามารถทำความรู้จักกับประวัติและวิถีชีวิตของชาวบ้านผ่านอินโฟกราฟิกสแกน QR Code หรือกดลิงก์เพื่อเข้าชมข้อมูลเพิ่มเติม นี้คือตัวอย่าง Facebook ของเราค่ะ เป็นกิจกรรมที่ 1 คุยเฟื่องเล่าเรื่องข้าวในกิจกรรมนี้จะมีโมเดลสินค้าให้ทุกท่านได้เข้าไปรับชม จากนั้นเราจะเดินต่อไปยังโรงสีปู่แดงที่นี่เป็นพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการสีข้าวแบบดั้งเดิมถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่น ต่อไปจะเป็นโซนขนมหวานอาหารถิ่นที่นำเสนออาหารพื้นเมืองแสนอร่อย พร้อมเรื่องราวเบื้องหลังที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมของชุมชน บริเวณใจกลางพื้นที่เป็นโฮมสเตย์ของวิสาหกิจมอบประสบการณ์การพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ และวิถีชีวิตชุมชนถัดจากโฮมสเตย์เป็นกิจกรรมดำนาที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้สัมผัสประสบการณ์การปลูกข้าวแบบดั้งเดิม สุดท้ายคือโซนแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ของชุมชน ซึ่งทุกท่านสามารถเลือกชมรายละเอียดและกดสั่งซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์ เมื่อเดินครบทุกจุดแล้วเราจะกลับมายังหน้าชุมชน Huai Yang อีกครั้ง ขอบคุณ ทุกท่านที่ร่วมเดินทางสู่โลกเสมือนจริงของวิสาหกิจชุมชน Huai Yang หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และประสบการณ์ที่น่าประทับใจ